กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่อยู่ในยุคข้าวยากหมากแพงนอนตะแคงก็ร้อนหาคนอ้อนไม่มี พบกับผมอุรุวัชระ วันนี้นะครับเพื่อนๆผมมีอะไรจะมาแนะนำเสนอหรือว่าเป็น คอนเทนต์ดีๆมาแนะนำเพื่อนๆคือผมก็อยู่ญี่ปุ่นมานานแสนนานแล้วนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่สมควรแล้วที่ผมจะสามารถทำอาหารญี่ปุ่นได้ครับวันนี้เออและสิ่งที่ผมจะมาทำวันนี้ง่ายๆเลยทุกคนก็สามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับแค่มีเจ้าสิ่งนี้ครับนี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรนะวันนี้ผมจะมาทำชูชิครับผมผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกชูชิไหมที่ว่าเป็นก้อนกลมๆนะครับผมหรือว่าชูชิโรนี่นะครับแต่นะครับผมชูชิโรที่เราจะมาทำนะครับเราจะไม่ทำแบบเหมือนคนอื่นเว้ยเราจะทำให้มันยิ่งใหญ่กว่านั้นนะครับตามแบบของ อูรูนะครับผมคือมันต้อง number one แล้วก็ต้องแปลกแล้วก็พิสดารมากเลยครับและสิ่งที่เราจะทำวันนี้คือ ชูชิโรไส้ ปลาร้าบองนะครับผมนี่เป็นไงแค่คุณฟังนี่คุณยังตกใจแล้วใช่ไหมคิดดูว่ามันจะกินได้ไหมนะครับลองดูญี่ปุ่นนะครับผมปะทะกับอีสานนะครับผมจากดินแดนอีสานมาสู่ดินแดนปลาดิบนะครับผมมันจะเป็นความลงตัวหรือว่าไม่ลงตัวนะครับเราก็ต้องมารุ้นกันอีกทีนะครับแต่ผมมองว่า มันต้องไปกันได้แน่นะครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับช่วยให้เพื่อนๆนะครับกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่ได้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับผมงั้นเราไปดูวัตถุดิบกันเลยมีอะไรบ้าง วัตถุดิบของเรานะครับอย่างแรกเดี๋ยวเสกของมาแป๊บ แป้ง เป็นไงครับเจ๋งไหมเป็นไง นี่คืออย่างแรกนะครับผมช้อนไม่เกี่ยวครับผมก็จะมีไข่แครอทแล้วก็แตงนะครับผมอันดับที่สองครับผมวัตถุดิบของเราก็คือ ข้าวครับผมนี่มันมีข้าวแล้วก็มีไข่แล้วใช่ไหมข้าวนี่จะเป็นข้าวที่ผสมกับน้ำส้มสายชูนะครับผมน้ำส้มสายชูน้ำส้มสายชู และอันดับที่สามก็คือนี่ไงไม่เสกมาครับมันไม่มีที่วางแล้วนะครับคือสาหร่ายและสุดยอดนัมเบอร์วันของเราก็คือก็คือก็คือ ติ้ง แจ่วบองนะครับผมแจ่วบองนี่คือสุดยอดนะครับปลาร้าบอง กลิ่นนี่
แบบอื้อหือ
กลิ่นนี่แบบอานุภาพรุนแรงมากนะครับ เข้ากันดีกับสาหร่ายไหมคิดดูข้าวห่อสาหร่าย แล้วครับเราจะไม่เสียเวลาเลยนะครับเพื่อนๆเราก็มาเริ่มทำกันเลย วิธีการทำง่ายมากครับเพื่อนๆเด็กๆที่บ้านทำได้สบายนะครับผม สิ่งที่เราต้องใช้คือมีเขียงหนึ่งอันนะครับเขียงนี่ก็จะเป็นเขียงที่โสโครกมากเลยครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีอันนี้ครับผมนี่คือฟอยล์นะครับไม่ใช่ฟอยล์ดิเขาเรียกว่า เทปเขาไปซีนอาหารนะ เราก็ฉีกมาครับ เราก็วางไว้ครับนี่เราก็จะวาง นี่ครับผมที่ทำชูชิโร่นะครับผมเราก็จะมาวางไว้ครับ วิธีการทำของเราง่ายมากครับผม ไม่ต้องใช้สมองอะไร นี่ก็จะเป็นสาหร่ายของเรานะครับผม ซึ่งเป็นสาหร่ายแผ่นนะครับ เราก็จะวางนะครับ วันนี้เราสักจะทำสักสองอัน โอ้โห เป็นไงแผ่นพอดีไหม นี่ เราก็วางแผ่น ด้านไหนมันกรอบ ด้านนี้มันกรอบนะครับผม ด้านนี้มันไม่กรอบนะครับ เราก็ต้องดูด้านด้วยนะครับ ด้านไหนก็ไม่น่ารัก เท่าหน้าด้านอย่างเรานะครับผม เฉียบ การใส่ครับ เราก็ใส่ข้าวลงไปก่อนเพื่อนๆ การจะใส่ข้าวผมตักมาครับ นี่เราก็ต้องใส่ข้าวลงมาครับ แล้วเราก็บี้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 ลงไป
ใส่ข้าว นี่ใส่ลงไปครับที่จริงที่จริงเขาจะให้กดกดเอานะครับแต่ผมขี้เกียจครับเพราะว่ามันสกปรกนะครับแล้วก็มาแบบนี้ครับผมไส้เราจะใส่เยอะแค่ไหนก็ได้นะครับเพราะว่าเรากินเองนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องไปทำตามคนอื่นนะครับนี่เราก็ใส่มาแบบนี้
ผมบอกเลยนะครับ การทำอาหารนะครับ สิ่งที่เราควรใส่คืออะไรรู้ไหมครับ ไม่ใช่วัตถุดิบที่เลอค่าครับ แต่เป็นการใส่ใจ ไม่อยากจะบอกเลยเล่นมุกเก่งมากเลยช่วงนี้ เราก็ตีข้าวให้มันเป็นแบนแบบนี้นะครับ เราก็นวดข้าวเสร็จแล้วเราก็ใส่ เราใส่ไข่ลงไปครับ นี่ น่ากิน เราก็จะใส่นี่เลยครับ number one ของเรา แจ่วบอง เราจะใส่โรยตรงไข่ ทำไมผมต้องใส่โรยตรงไข่นะครับ เพราะว่าเราจะใส่ตรงข้าวไม่ได้นะครับ เพราะอะไรน่ะเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เราก็ทาเหมือนแยมไปเลยครับโอ้โหนี่คือการคิดแบบคิดดีแล้วเหรอนี่บอกเลยว่ามันจะเป็น number one มากเลยนะครับถ้าเอาไปทำขายที่ไทยได้ไหมนี่เหมือนอรรถรสเหมือนกันทาแยมบนขนมปังอ่ะนี่แต่กินเหมือนนั่งกินปลาร้าครับผม <laughs> ทาแยมปลาร้าบนขนมปังอ่ะนี่
แล้วต่อไปเราก็จะใส่นี่เลยครับ แตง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 กวาครับผม แตงกวาญี่ปุ่นนะครับ เราก็จะโรยลงไป
มันจะเป็นแบบนี้เลยไหมเราก็ต้องโรย ผมบอกเลยนะครับผมมีเงินอย่างค่ะมีเงินอย่างเดียวทำไม่ได้นะครับผมต้องบ้าด้วยนะครับแล้วต่อไปแครอทซอยนะครับผม
ผมบอกเลยว่าจะเป็น number one นะครับผม number one ผมกลัวว่ามันไม่เต็ม แต่ผมก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับผม เพื่อนๆ แรกนะครับ เราก็ต้องม้วนก่อนเลยครับ
แบบนี้ครับผมนี่แล้วก็ค่อยๆเอาเข้ามาครับ ถามว่าคนอื่นอาจจะทำดีกว่านี้ไหมผมบอกว่าแล้วแต่ครับผมจะทำแบบนี้ครับนี่แล้วก็กดนิดนึงครับแล้วเราก็ ม้วนไปอีกครับผม พอมาแบบนี้แล้วใช่ไหมครับเราก็พลิกไป แล้วเราก็เอาขึ้นมาแล้วก็ม้วนไปอีกครับ
อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาลองทำไมนะ แล้วเราก็กดนะครับ มือนี้ มือ มือนี่สำคัญมากเลยครับ ต้องแบบนี้นะครับ กดให้มันแน่น แล้วก็ เป็นบ้าแล้วครับผมเริ่มเป็นบ้าแล้วคุยคนเดียวแบบนี้เริ่มเป็นบ้า
ต่อมาครับเราก็จะไปอันที่สามเลยครับนี่การทำเราก็เหมือนเดิมครับผมเราก็ขยับเข้ามาครับแล้วก็ปั๊บแล้วก็กดครับผม
เราจะทำเป็นสองอันนะครับผมเราก็มาดูกันเลยว่าทาแจ่วบองที่ตรงไข่กับทาแจ่วบองที่ตรงสาหร่ายเลยอันไหนมันจะอร่อยกว่ากันนะครับผมโอ้ทำออกมาก็ยูดูดูยังไม่น่ากินเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราก็จะเอามีดมาปัดครับทุกคนต่อไปนะครับมาเริ่มแผ่นที่สองกันเลยซึ่งตอนนี้นะครับเราใส่ข้าวลงไปแล้วใช่ไหมแต่เราจะไม่ใส่ข้าวไว้อันนี้คือเราจะใส่ไข่เลยเราก็เหมือนเดิมครับกดครับผมกดให้เป็นสี่เหลี่ยมครับ
แล้วก็ลากลงมาครับผมแล้วก็พันเข้าไปหนึ่งรอบแล้วก็เหมือนเดิมครับกดให้เป็นสี่เหลี่ยมครับนี่แล้วก็พันไปอีกหนึ่งรอบครับแล้วก็กดนี่ให้เป็นสี่เหลี่ยมก็จะได้ประมาณนี้
ผมบอกเลยครับว่าการจะติดสาหร่ายนะครับมันต้องมีน้ำนะครับเป็นน้ำจากนะครับเราก็จะติดสาหร่ายนะครับ
นี่ให้มันแบบอยู่ทรงให้มันอยู่ทรงเลยครับผมเก็บทรงไหมอยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กดกดให้มันแน่นนี่
และก็ถึงเวลาอันสำคัญนะครับผมและเรานะครับผมก็จะเปิดตัวนะครับผมนี่คือชุดสาหร่ายที่เราได้ทำไว้นะครับผมเพื่อนๆนี่ดู
เดี๋ยวผมจะแต่งแต่งให้มันมีสีสันกว่านี้หน่อยนี่เอาแบบให้ดูน่ากินกว่าเดิม ศิลปะไม่ต้องมีครับ มีแต่ใจรักก็พอครับ
เรามาลองหั่นกันเลยเพื่อนๆนี่เรามาลองหั่นที่ตัวแรกกันเลยครับนี่คือที่เราห่อข้าวด้วยนะครับผม
มีดไม่เข้าทุกคน
โอ้ดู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 ใส่แจ่วบองอ่ะเฮ้ยนี่มัน number one มากเลยนะทุกคนนี่ผมก็จะหั่นมาเป็นชิ้น
เป็นชิ้นที่จริงมันจะมีพลาสติกห่อนะครับผมเป็นฟิล์มแรกแต่ผม number one อยู่แล้วครับนี่ใครบอกว่าไม่น่ากินนี่ผมเถียงสู้ใจเลยครับดูโอ้โหอยากถ่ายรูปไว้ให้ดูเลยครับนี่ number one ครับผม number one มากคือน่ากินมากโอ้โหไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดเลยนะนี่โอ้โหคำโตๆได้เลยนะครับแต่ผมทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับนี่ดู
เลยนี่แบบนี้เป็นไส้โรเป็นไส้โรสวยไหมสวยนะเดี๋ยวลองชิมดูโอ้มันจะเข้ากันไหมวะรสชาติมันแบบรสชาติมันแบบจูซี่นิดๆครับทุกคนผมจะบอกให้เลยผมจะเปรียบเทียบให้เลยนะครับมันไปกันได้ครับเปรียบเปรียบเปรียบเทียบง่ายๆนะเหมือนคุณขี่เรือลำหนึ่งครับเป็นน้ำจืดนี่คือเรือลำหนึ่งน้ำจืดขี่ผ่านมาแป๊บหนึ่งกลายเป็นน้ำเค็ม รสชาติของปลาร้าบองมันกับไข่ครับ มันเข้ากันได้ดีมาก แล้วก็กับข้าวที่มีน้ำส้มสายสายชูนะครับ เปรี้ยวนิดๆคือโอ้โห ไปด้วยกันได้อร่อยมาก แล้วความ ความเหนียวของสาหร่ายนี่คือแบบ เค็มๆของสาหร่ายนี่คือแบบ สุดยอดมากเลย ลองไปทำขายดูนะครับ อันนี้ได้นะครับผม ที่ว่าแจ่วบองนะครับผม กับชูชีนี่คือไปกันได้ครับ อร่อยครับผม ผมชอบมากเลยเหมือนกิน โอ้โห เหมือนกินอาหารที่บ้านเรานะแต่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นครับ ผมว่าเป็นไอเดียที่การทำอาหารที่แปลกใหม่มากนะครับผม การทำอาหารไม่มีถูกไม่มีผิดครับ มีแต่กินได้หรือไม่ได้ และต่อมาเว้ยเพื่อนๆ เราจะมาชิมตัวนี้กันเลย นี่คือตัวที่ไม่มีข้าวนะครับ หรือว่ามีมีน้อยนะครับผมเรา
ก็จะหั่นเลยครับผม <laughs> สาหร่ายแบบเหนียวมากครับผม โอ้ตัวนี้แบบ
ด้วยที่มันไม่มีข้าวครับ มันหัว มันห่อมันก็จะไม่แน่นครับผม มันไม่มีข้าวครับ ไม่สวย ถ้าเราห่อไม่แน่นมันจะไม่สวยครับผม ดูแบบนี้ครับผม นี่ มันจะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ไม่มีข้าวครับ มีแต่ไข่กับปลาร้า เห็นปลาร้าไหมข้างล่าง เฮ้ย เราจะมาชิมกันเลย อืม เฮ้ย ทุกคนแม่งไม่น่าเชื่อเว้ย อันนี้ไปกันได้ดีว่ะ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเว้ย อันที่ไม่มีข้าวอ่ะ มันได้รับรสชาติของปลาร้าไวขึ้นเว้ย แล้วก็กับไข่ไงครับผม ไข่นี่ผม ไข่ผมไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะครับ ผมทอดเฉยๆ ให้มันแบบมีรสจืดนะครับ มันก็เข้ากับปลาร้ากับแครอทคือกรอบแล้วก็เค็มปลาร้าเผ็ดปลาร้านะครับ แล้วก็มาเหนียว สาหร่ายแบบ แล้วก็ความเค็มของสาหร่ายที่เป็นคือ สุดยอด number one เลยครับ เหมือนคุณกิน อาหารญี่ปุ่น เล่นดนตรีญี่ปุ่นไป สักพักหนึ่งครับ ดนตรีอีสานขึ้นมาเตียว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 นะครับผมแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม สุดยอดมากเลยครับผม ทุกคนไม่เชื่อทุกคนลองไปทำตามนะ ผมไม่ได้แกล้งนะครับ นี่คือเรื่องจริงครับผม อร่อยจริงๆ อืม อืม วันนี้ผมก็ขอตัวกินเลย เพราะว่านี่เป็นข้าวเช้าของผมเลยนะนี่ ชูชิโรแจ่วบอง นี่คือ number one นะครับผม The best นะครับผม ขอตัวกินก่อนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เพื่อนๆอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาในช่องผมนะครับ หรือว่าในเพจ Facebook นะครับ ผมก็มีเพจแล้วตอนนี้เพื่อนๆก็สามารถไปกดติดตามถูกใจหรือว่าเข้าไปด่าผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาด่าคืนนะครับผม ด่ากลับดีไม่โกงครับผม นี่ งั้นเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย